สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู กุ้งเครฟิชนะครับ ที่ฟาร์ม เอ็น เค นะครับผม เอ็น เค ฟาร์ม ที่สุพรรณนะครับผม ฝั่งนู้นเข้าไปก็จะเป็นตัวเมืองสุพรรณนะครับ ตรงนี้เขาเรียกอู่ยานะครับ อยู่ติดถนน นี่ครับฟาร์มกุ้งก้ามกรามแดง เดี๋ยวเรามาดูป้ายนะครับ ฟาร์ม A.D ฟาร์มกุ้งก้ามกรามแดงสุพรรณบุรีนะครับ ขายพ่อแม่พันธุ์และลูกกุ้งก้ามกรามแดงนะครับ นี่จะเป็นเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับผม ไปทางโน้นสุพรรณนะครับ ทางโน้นไป นครปฐมนะครับ นี่ครับ ฟาร์ม
เนี่ย ปีนแค่เนี้ย มันปีนแค่ตอนตรงมุมเฉยๆแต่ที่ผมปีนนี่บางทีบางทีมันหมามันกินมั่งเด็กๆตัวอะไร
นี่นะครับผม
แล้วก็บางทีนกมันคาบอะไรมาเงี้ยมันหล่นใส่ก็เลยปิดดีกว่า
โอเคครับ
ตัวใหญ่คือตัวผู้ใช่ป่ะครับ หรือว่าตัวผู้ผมว่าต้องใช้นี้หมดครับถึงจะผสมได้
ไม่ครับที่ไซส์ไซส์ที่ลอกคราบเลยผสมได้เลยแต่ความจริงอะไซส์ที่เอาไปอะมันก็ผสมได้แต่ทีนี้มันบางทีมันตัวผู้ไม่พร้อมตัวเมียพร้อมอย่างเงี้ยมันไม่ไหวครับ เพราะ
เดี๋ยวอีกหน่อยเมียไม่ต้องอยู่แล้วเขาบอกเขาเนี่ยเจมนนอนตรงไหนเจมนนอนตรงนี้หน่อยกุ้งก็ไม่
อ้าว นอนก็อีคนที่มันทำฟาร์มกุ้งตอนแรกมันไปช่วยมันเลี้ยงสวนผักนั่นแหละ
เจมนไม่ต้องนอนแล้วข้างบนก็เลี้ยงกุ้งหมดแล้ว
แล้วทำไปทำมามันมาเลี้ยงกุ้งที่เป็นออกไข่ได้
แต่กุ้งสี
มันเลี้ยงติดบ้านมันเหมือนกันข้างบนมันแบบมันบอกเห็นมันค่ะ
เราคัดทดลองเอาอะไรกำบังก่อนก็พอ
เพราะว่ากุ้งสีต้องผสม
<laughs>